สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุช Umbrella Center กันอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็มีลูกเพจหลาย ๆ ท่านนะคะ ทักเข้ามาสอบถามแอดมินกันค่ะว่ามีร่มยาวนะคะ ที่เป็นโครงแข็งแรง แล้วก็สามารถกันฝนได้อย่างดีเยี่ยมไหม วันนี้ค่ะหนูก็เลยนำร่มยาวนะคะ ที่สามารถกันแดดกันฝนให้คุณได้อย่างดีเยี่ยมเนี่ยมาแนะนำกันค่ะ ซึ่งนั่นก็คือนี่เลยค่ะ ร่มยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว สิบสอง ซี่นั่นเอง จากปกตินะคะ ราคาคันละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลดเหลือคันละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ กับร่มโครงแข็งแรงที่คุณจะได้ไปใช้กันฝนในช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับร่มยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว สิบสอง ซี่รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นลายต้นไม้นั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็เวลาการใช้งานนะคะ ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่กดปุ่มเปิดออโต้แบบนี้นะคะ ก็จะสามารถกางออกมาได้แล้วค่ะ และน้ำหนักของร่มรุ่นนี้นะคะ ถึงว่าจะเป็นร่มยาวนะคะ ก็สามารถถือได้อย่างสะดวกสบายมากๆ เพราะว่าไม่ได้มีน้ำหนักมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็โครงร่มค่ะ เป็นโครงเหล็กแข็งแรงทนทานนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานค่ะ ผ้าร่มนะคะ ก็เป็นผ้าโพลีเคลือบ ยู วี สีเงินนะคะ แบบหนาตัวนี้สามารถกันแดดกันฝนได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็ด้ามจับนะคะ เป็นด้ามพลาสติกนะคะ แล้วก็มีการพิมพ์ลายนะคะ ให้เหมือนกับลายของร่มนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเก๋มากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็โครงร่มค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ก็จะเป็น สิบสอง ซี่นะคะ ก็จะมีความไม่เหมือนใครนั่นเองค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะ เวลาหุบเก็บค่ะ ก็ง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ดึงลงมาแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็นี่นะคะ ม้วนค่ะ แล้วก็ติดแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ และสีของร่มรุ่นนี้นะคะ ก็มีให้เลือกด้วยกัน สอง สีค่ะ มีสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีขาวออกครีมครีมนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำร่มยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว สิบสอง ซี่รุ่นนี้ค่ะทุกคน ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากราคาปกติ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ถ้ามาซื้อในช่วงนี้นะคะ ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าราคานี้คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ กับคุณภาพของร่มที่คุณจะได้รับไปนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร่มยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว สิบสอง ซี่รุ่นนี้นะคะ ไปใช้งานเองไว้กันแดดกันฝนนะคะ หรือว่าท่านใดนะคะ ที่มีงานมีกิจกรรมต่างๆ อยากจะนำร่มนะคะ ไปเป็นของขวัญของชำร่วยในงานนะคะ ก็สามารถแอดไลน์แอดแอด ยู เอ็ม ซี แปดแปดแปด เพื่อขอรับราคาส่งพิเศษกันได้เลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนุชและก็ทีมงาน Umbrella Center ของเรากันด้วยนะคะ และในครั้งหน้าค่ะนุชจะมารีวิวร่มรุ่นไหนหรือว่ามาแนะนำร่มรุ่นอะไรทุกคนได้ดูกันอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นุชต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย